เวลา 17:13 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวง หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลโททวีเกียรติโกไสยกานนท์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายสิริอายุได้ 77 ปี พลโททวีเกียรติโกไสยกานนท์เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2489 เป็นบุตรของนายวิจิตรกับนางนุ่มโกไสยกานนท์ศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนรุ่นที่ 112 และโรงเรียนอำนวยศิลป์จากนั้นเข้าศึกษาในระดับอนุปริญญาที่คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยปี 2515 สมัครเข้าเป็นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหลักสูตรพิเศษรุ่นที่ 6 เข้ารับราชการเป็นว่าที่ร้อยตรีณกองร้อยที่ 3 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรี ซึ่งเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญเช่น หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือน กองพันทหารราบที่ 15 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้แทนสมุหราชองครักษ์พิเศษ สำนักนโยบายและแผนกรมราชองครักษ์ และเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักนโยบายและแผนกรมราชองครักษ์ จากนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ สายงานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดูแลสมาชิกมูลนิธิสายใจไทยที่หน่วยฝึกอาชีพเขตบางนาและที่หมู่บ้านสายใจไทยจังหวัดสุโขทัย เวลา 17:35 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดโสมนัสวิหารในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพันเอกหญิงคุณหญิงวารุณีอมาตยกุลแล้วทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์โอกาสนี้ทรงฟังสวดพระอภิธรรมศพพันเอกหญิงคุณหญิงวารุณีอมาตยกุลซึ่งเป็นบุตรีของร้อยเอกหลวงวิทูลสถลกิจทองอยู่อมาตยกุลกับนางเรียงอมาตยกุลเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2468 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาเตรียมแพทย์ 2 ปีและมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์อีก 4 ปี จากนั้นไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรและกลับมารับราชการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแผนกเอ็กซเรย์ด้าน Radio Diagnosis ภายหลังได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาและกลับมาเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสอนแพทย์ที่จะไปเป็นแพทย์ทางการวินิจฉัยด้านเอ็กซเรย์นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่กองแพทย์หลวงสวนจิตรลดาหลังเกษียณอายุราชการเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกพันเอกหญิงคุณหญิงวารุณีอมาตยกุลถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 สิริอายุได้ 98 ปี
ที่โรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่ 2 ซึ่งมูลนิธิร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคมนี้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานให้ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นสามารถคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สามารถเอาตัวรอดจากภัยสังคมและภัยพิบัติต่างๆได้รวมทั้งเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและปลูกฝังให้นักเรียนทุนพระราชทานมีความยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีนักเรียนทุนพระราชทานจากจังหวัดกาฬสินธุ์บึงกาฬมหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูและอุดรธานีเข้าร่วมโครงการรวม103คนเน้นกิจกรรมแบบมีส่วนร่วมการศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจำลองสถานการณ์ต่างๆและกิจกรรมจิตอาสา ในตอนบ่ายเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำและไปกลับเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 816 คนในปีการศึกษา 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิจัดสรรเงินทุนและสิ่งของพระราชทานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนด้านต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์จำนวน 40 เครื่องและถังกักเก็บน้ำขนาดความจุ 2,000 ลิตรจำนวน 10 ถัง นอกจากนี้จัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะและเกิดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดสร้างสรรค์คิดแก้ปัญหาใช้สื่อและเทคโนโลยีเพิ่มขีดความสามารถของผู้เรียนให้ทันสมัยทันโลกดิจิทัลมุ่งสู่การเป็นนวัตกร โดยได้เสริมทักษะอาชีพผู้เรียนตามความต้องการเปิดสอนรายวิชาเพิ่มเติมหลักสูตรต่างๆในชั่วโมงสุดท้ายของทุกวันอาทิเกษตรกรรมบาริสต้ากลุ่มอาชีพทอผ้าฝ้ายและช่างเชื่อมส่วนด้านกีฬามีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเยาวชนอายุ 14 ปีสำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียนจากประสบการณ์จริงสำหรับเรียนที่อยู่ประจำในวันเสาร์และวันอาทิตย์มีการแปรรูปอาหารการประดิษฐ์สิ่งของและเครื่องประดับจากเศษวัสดุที่มีในท้องถิ่น